สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ วันอาทิตย์ หยุดพักผ่อนหย่อนกายา พักกายพักใจสบายจิตสบายใจ ก็ ครับมาชม พระพรสงค์ กันนะครับ พระสวยๆงามๆนี่จัดให้ชมกัน เต็ม ที่เลยนะครับ ว่า วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปไหนก็ต้องอยู่บ้านนะพักผ่อน หย่อนกายา แล้วก็ ทำจิตใจให้สบาย นัดกันเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องนะ วันนี้จะ ทำอะไรกินกันนะ อย่าลืมน้ำแดงโซดา นะ แล้วก็อะไรเนี่ยมะกรูดมะนาวบีบเข้าไปลองดูนะสูตรใหม่ของพรสงค์น้ำมะกรูดใหม่เจ้าประคุณเอ้ย ใส่เข้าไปเนี่ยอร่อยเหาะเชียวเจ้าประคุณ นะครับ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ ขอถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เถิด นะครับเนี่ย มีเท่านี้แหละครับเนี่ย ชีวิตของมนุษย์เนี่ย จะแก้ไขนะ บรรยายออกไปนะครับ นำแต่สิ่งดีๆมาสู่สังคม พี่น้องในชุมชน จะเห็นได้ว่า พระสงฆ์นี่มีหลายแบบนะ หลายอย่าง ตาม พจนานุกรมเลยใช่ละนะ โพเล็กโพใหญ่โพน้อยพิมพ์น้อยพิมพ์ใหญ่เจ้าประคุณเอ้ยนะ จัดให้ชมกันเต็ม ฟิกัด เดี๋ยวจะว่ามีหน้านะ เอาว่ากะกีตลับกันแล้วกันเดี๋ยวใครถ่ายถูกเดี๋ยวจะให้สมเด็จ ชุดวัดระฆังนี่ไปแขวนทับองค์นะ ขอบคุณต้องขอบคุณพี่บวรแหมมาไม่รู้เนื้อรู้ตัวเชียววัดก่อนนั้นเอาตังมาให้เยอะแยะเลยขอบพระคุณท่านมากบอกไม่เบื่อพระสมเด็จพรสงฆ์ เราไม่ต้องเล่นลึกถึงขนาดโอ้ยสมเด็จอายุ18 19 20 30รุ่นแรกๆไอ้รุ่นอย่างนั้นเขาเรียกว่ารุ่นอุปโลกนะ ใครได้มารุ่นไหนก็ไม่รู้เอาแท้ไว้ก่อนเก่าไว้ก่อนนะ คนเราก็จะเข้าตัวเราเรื่องเขาจะเป็นแบบนั้นกัน พอได้มาองค์โหองค์นี้เก่านะ โอ้ยสมัย องค์นี้ก็ให้กันเป็นล้าน2 ล้าน3 ล้าน5 ล้านอ่ะก็ คนมีตังค์ได้ไว้ก็พูด แล้วก็ไปให้คนมีตังค์ ตามที่ว่านะ พวก พ่อค้าคนกลางเนี่ยไปได้จากชาวบ้านชาวไร่ พ่อค้าคนกลางไปได้จากคนที่ได้พระเล่นพระมาเอาพระไปขายซื้อมาหลักหมื่น ไปขายหลัก 4-5 ล้านบอกพระตกควายเข้ามาแล้วภาษาเขาจะว่างั้นเนี่ย ก็เป็นแบบนั้นก็ไปขายให้เศรษฐีพวกเศรษฐีก็ตีราคาเข้าไปอีกเป็น100 ล้าน50 ล้าน100 ล้านขึ้นไป เพราะฉะนั้น เอาของแท้ๆกันดีกว่า เอาของจริงกันดีกว่านะ ไปอุปโลกกันขึ้นมาก็อย่างว่ากันอย่างนั้นนะ ไม่ได้ว่าใครนะฟังเขาเล่า กันก่อนเลยมาเล่าสู่กันฟัง เช้าๆวันนี้ขึ้นมาจะ7 โมงเลยนะ อากาศดี พอขึ้นมาสายร้อน พระ แล้วแต่ละองค์ไม่เหมือนกันหรอกจะเอาอะไรตรงไหนมาเป็นจุดยืนนะบางท่านก็ชี้ว่าตรงนั้นต้องเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ชี้ว่าเป็นอย่างนั้น สมเด็จท่านไม่เคยบอกเลยว่า เอกลักษณ์ของท่านอยู่ยังไงอะไรยังไงนะ สมเด็จท่านก็บอกอย่างเดียวว่า เองมีศีลห้า เมตตาธรรมคุณธรรม นะแล้วก็ มีใจอดอ้อมอารีเผื่อแผ่ นะช่วยเหลือโจจุนสังช่วยดูแลกันอะไรกันหมูหมาแมวสัตว์ท่านยังดูแลยันสัตว์สมเด็จนะและพระปัจจุบันใหญ่ๆโตๆเนี่ยดูแลยังสัตว์ สุนัขหมาแมวคนได้ดูแลหมดหลวงปู่ดังๆที่มีฤทธิ์เดชเดชาจะเป็นแบบนั้นหมด นะ นั่นแหละ คือผู้ที่จะได้ครอบครองสมเด็จจะเป็นแบบนั้น ไอ้มีเงินร้อยล้านพันล้าน ไม่แน่ ไม่แน่นะ พระปลอมนี่มาตั้งสมัยไหน นะ ได้ไปองค์หนึ่ง ไอ้องค์จริงก็ เอามาฟังเขาเล่ากันอะเซียนเขาเบรกกันนะ ฟังแต่พวกเศรษฐีก็เบรกกัน เล่น กันที่เข้าไปแล้วซื้อราคากันเข้าไปแล้วซื้อค่านิยมเขาเรียกว่าสร้างบารมีให้กับตัวเองนะ แต่ไม่แน่นะครับพระแท้ๆอาจจะอยู่กับคนที่มีศีลธรรม อาจจะอยู่กับคนที่มีน้ำใจเมตตาอดอ้อมอารี เผื่อแผ่ อย่างพรสงฆ์ก็มีอยู่องค์หนึ่งนะ เคยมีคนมาขอ บูชาเยอะแยะเลยนะมีอยู่องค์เดียวนะ สมเด็จเก่านะบอกกันเลยนะใครมาบ้านผมจะหยิบรูปให้ดู ทุกวันพรสงฆ์ก็แขวนอยู่ เริ่มต้นจาก6 ล้านเลยเขามาให้นะบูชา สมัยก่อนขายของดีคงข้างบ้านเขาพาสหประชาชาติมา20 ปีที่แล้ว มาซื้อเลย ให้6 ล้าน แต่ไอ้คนพามามันขอในหน้า3 ล้าน ภรรยาผมแม่บ้านก็บอกว่าพ่ออย่าไปเอาเลย เราก็ยังพอมีตังค์อยู่ตอนนี้ขายของดี เก็บไว้เป็นสมบัติของพ่อนะ เอาก็เก็บไว้ หายไปมันก็ไม่เอาอ่ะเราไม่เอาอ่ะเขาก็ตังค์มาให้ยันบ้านบอกเช็คอะไรผมไม่เอา เอาตังค์มาให้ที่บ้านผมก็ไม่ได้รับตังค์6 ล้านเยอะนะสมัยนั้น เนี่ยมาเมื่อ 2-3 ปีเนี่ย ก็พระองค์นี้กันแหละ สมเด็จวัดระฆังองค์นี้กัน มีคนโทรมาถาม มาหาอาจารย์เชเพราะรู้ว่าอาจารย์เชกับผมสนิทกัน เพราะอาจารย์เชเคยได้รูปภาพจากพรสงฆ์ไป1 ใบ ก็ไปเก็บไว้ที่บ้าน หลังมาอาจารย์เชที่ว่า ชอบเล่นพระกับผมเนี่ย แกย้ายไปอยู่จังหวัดนครปฐมบ้านแก แกก็เลยนำรูปภาพไปให้เซียนพระบางนั้นดูเขาก็เล่นกันเขามีสนามพระวงการพระที่นั่นเพราะอาจารย์เชเขาก็ซื้อพระขายพระเหมือนกัน นะว่ากันเดี๋ยวนี้นะมีคนมาซื้อเขาก็ขายอะพระเขาเยอะแยะ เนี่ยเขาก็ ขายกันเช่ากันบูชากันอะไรผมไม่รู้แต่ผมไม่ได้ไปเดินกับเขาอย่างนั้น แกก็โทรมาถามผมว่า เฮ้ยพรสงฆ์พระสมเด็จ วัดระฆังองค์ที่ถ่ายรูปให้อาจารย์ไปยังอยู่ไหม ผมก็บอกอยู่ องค์ที่ไอ้หมอนั่นมันมาซื้อไอ้ไก่มันมาซื้อ6 ล้านยังอยู่บอกอยู่ ทำไมอาจารย์ เอ็งจะเอากี่ล้านน่ะ มีคนเขาเสนอราคาให้8 ล้านเอาไหมเขาว่างั้นแน่ นี่เรื่องจริงนะใครมาบ้านผมมาดูได้พระยังอยู่ ลงรักปิดทองอย่างสวยงาม วัดระฆังโฆสิตาราม พอ8 ล้านนี่แต่ว่านอกเหนือจากคนนั้นเขาจะไปเรียกราคากี่ล้านต้องปล่อยเขานะ เนี่ยแล้วอาจารย์เอาเท่าไหร่ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็ขอในหน้าล้านหนึ่งอ้าว ไอ้หมอนั่นก็ขอในหน้าเท่านั้นเท่านั้นเอาไม่รู้ผมก็เลยไปพูดอะไรมาก ก็เนี่ยผมก็บอกว่า จะเอาแล้วไปเอาผมปรึกษาภรรยาก่อนเนี่ย สมเด็จวัดระฆัง เนี่ย ได้มาจากคนจีน สมัยผมบวช นะอยู่ที่นู่นวัดพยอมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปทุม เขตติดต่อกับปทุมธานีกันเนี่ย มีร่องน้ำ คลองระพีพัฒน์กั้นกลาง ฝั่งซ้ายมือ เป็นจังหวัดปทุมฝั่งขวามือเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชมพระองค์แรกนะครับ เนื้อสวยงามนะ พรสงฆ์ก็เลย เนี่ยได้มาตั้งแต่บวช วันหนึ่งวันนั้นน่ะคนที่เอาพระมาฝาก อาจารย์เจ้าวาดไว้ผมกำลังนวดเจ้าวาด คือหลวงพ่อเล็ก นะหลวงพ่อเล็กที่เทพเจ้าจังหวัด อยุธยาเหมือนกันปทุมธานีจังหวัดอยุธยาประตูน้ำพระอินทร์เหมือนกันไม่ธรรมดา นะเก่ง เอาพระ พ่อค้าจากเชียงใหม่เนี่ยเอาพระจาก คนจีนนะค้าขายเพชรพลอยอยู่ เอามาให้อาจารย์เล็กว่าหลายองค์จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมบ้างวัดระฆังบ้าง พอไปให้ ร้านทองมันใส่กรอบมันยึดไว้หมดรู้เป็นของอาจารย์เล็กนะ พระองค์แรกผ่านไปจะชมพระองค์ที่สอง วันนี้ให้ชมผงเนื้อธูปกันบ้างนะดีเหมือนกันสวยดีนะครับ นี่เล่าประวัติพระวัดระฆัง ให้ฟัง สวยนะครับเส้นวัฒนาขึ้นตุบ หลังจากนั้นมาก็ พอสงฆ์ก็นวดอาจารย์อยู่ เขาก็เลยบอกเขาก็ถวายไว้เนี่ยหลวงพ่อขอพระเชียงแสน กลับคืนไปที่เขามาถวายไว้ก่อนนานแล้ว มาให้หลวงพ่อพ่อก็ให้ ท่านสงฆ์ไปเอาพระองค์นั้นองค์นี้มาห่อกลับคืนเข้าไปเขาก็ถอดออกจากคอเขาเนี่ยองค์นี้ของกงผมนะ คนจีนซะก่อนเขาเล่นพระเนี่ยเขาบอกของกงขับรถมาจากเชียงใหม่นะพ่อค้าเพชรพ่อค้าพลอย เอาพระ เนี่ยของกงผมแล้วผมให้อาจารย์มาสององค์ไปไหนยังอยู่ไหมโอ้ ลูกศิษย์เข้าไปหมดแล้วงั้นเอานี่ไปเป็นสมเด็จวัดระฆัง เขาไม่ได้เลี่ยมทองเลี่ยมทองอ่ะใส่ตลับเงินธรรมดานี่แหละ พรสงฆ์ก็ขอชมหลวงพ่อ โอ้โหสวยจังเลยอาจารย์ตอนนี้ยังหนุ่มๆอยู่20 กว่า บวชตอนกำลังบวช สวยจังเลยอาจารย์ เราก็นวดไปด้วย หลังจากนั้นก็สึกมาผมก็สึกมาแล้วก็มาทำงาน เนี่ยอยู่ที่รังสิตบ้านผมเนี่ยมาอยู่ที่หลังบ้านที่ไทยอเมริกันที่ผมเลี้ยงหมาอยู่เนี่ย ผมก็ทำงาน ตอนนั้นยังไม่มีแฟนยังไม่มีอะไรผมก็ต้องกลับไปเยี่ยมอาจารย์ทุกวัน เพราะอาจารย์เป็นคนมาขวากให้ผมเข้าโรงงานพระมาขวาก มาอยู่โรงงานผมก็ต้องไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวอาจารย์ผมทุกวันนะเย็นๆผมต้องการพระองค์นี้อยากได้ เป็นเวลา 4-5 ปี เสาร์อาทิตย์ไปก็ต้องไปอาบไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้หลวงพ่อ นี่ผงธูปนะ จนมึงวันหนึ่งวันตรุษจีนน่ะมันมีพ่อค้าจีนจากมาเลเซีย นำไอ้นี่โหผงธูปนี่สวยจังเลยนะครับข้างหลังนะ สวยงามนะครับองค์เป็นองค์ที่สองนะฮะ จะชมกันเต็มๆอีกที พ่อค้าจีนก็ บอกว่าเนี่ยพ่อค้าที่มาจากเชียงใหม่อ่ะบอกหลวงพ่อผมกลับเลยนะได้พระเชียงแสนไปแล้ว ของพ่อของกงผมมากลับคืนแต่พระองค์นี้ของกงผมนะกงก็คือใครผมไม่รู้อ่ะ ก็เลยบอกว่า นี่ ไอ้นี่ขึ้นตึมเลยนะ องค์นี้นะ ผงวิเศษอ้าวสวยงามครับผงธูปนะไม่ใช่ผงใบลานนะครับ นี่องค์ที่สามนี่แหมงามหลายแท้ เนื้อเหลืองมั่งนะครับชมกันได้หลายเนื้อนะครับ พอสงจัดให้จมเต็มคาราเบลเลยเขาเรียกเต็มคาราเบลเบลอะไรไม่รู้ผมก็จำเข้ามา พอหลังจากนั้นก็ หลายปีผมมาทำงานอยู่วันนั้นตรุษจีนกลับไปพอดีพี่น้องชาวมาเลเซียเขามาเยี่ยมอาจารย์เล็กอาจารย์เล็กก็ดูพระเก่ง ใครก็มาขอดูอยู่เลยคนนู้นก็มาขอดีแต่อาจารย์เล็กก็ขอดูพระองค์นี้หน่อยแกก็ไม่ให้ใครดูงั้นแกแอบเงียบ ไว้ ลูกศิษย์แกเยอะถ้าจะบีบคอหลวงพ่อนะเอาพระ คนนู้นก็จะเอาคนนี้ก็จะเอา อาจารย์แกก็ไม่ยอมมานะ อาจารย์แกก็เก็บไว้ วันหนึ่ง ไอ้พ่อค้าคนนั้นมันบอกหลวงพ่อ พระสมเด็จองค์เนี้ย ของผมองค์เนี้ย ถ้าจะมอบให้ใครก็ต้องมอบให้คนที่มีคุณธรรม นะหลวงพ่อนะ ให้คนที่เขาดี จริงๆเลยก็แล้วกันหลวงพ่อมอบให้เขาเถอะผมไม่ว่าหรอกเพราะวันใดวันหนึ่งหลวงพ่อก็ต้อง มรณภาพเนี่ยหลวงพ่อก็ให้ใครก็ได้ตามใจหลวงพ่อคนที่เขาหลวงพ่อว่าดีเขาว่างั้น โอ้เราก็นั่งฟังแล้วก็นวดใช่ไหมนวดเช็ดนวดเสร็จก็อาบเช็ดน้ำเช็ดเนื้อเช็ดตัวอาจารย์เขา70 กว่าแล้ว อาจารย์เล็กพระครูอะไรนะ พระครู วิหารการอะไรพระครูโสพลวิหารการ เจ้าวาดวัดพยอมเจ้าดีเจ้าวาดนะเดี๋ยวนี้เป็น มีพระครูมาอีกองค์หนึ่งเป็นเจ้าน้ำอำเภอแล้วเดี๋ยวนี้ อยู่ประตูน้ำพระอินทร์ อยู่เลยวัดทวีไป3-5 กิโล นะครับเนี่ยผมก็ มาอยู่โรงงานหลังจากนั้นผมก็นวดหลวงพ่อนวดไปนวดมาวันตรุษจีนนะหลวงพ่อ แม่ เราก็หวังว่าจะไปได้พระสมเด็จตรงนี้มาดูที่ทีนะ ไอ้พ่อค้าจีนมันเอานู่นเนี่ยพระปิยมหาราชยุคเก่ามาเลยเลี่ยมเพชร เม็ดละ 5,000 มาให้หลวงพ่อเลยใส่ แหมติดญาติมันบอกเอาญาติหลวงพ่อมาแล้วมันมาขอพระอะไรหลวงพ่อไปก็ไม่รู้หลายองค์ปากนงปากน้ำได้ไปเยอะอ่ะ ลูกศิษย์เขาแหละพามาจาก มาเลเซียมั่งอะไรมั่ง เราก็หลวงพ่อแม่สวยจังเลย เอาตลับเอาที่พระปิยะเนี่ยมีตลับไปด้วยเพชรโอ้โหอลังการงานสร้างของเขานะ บอกในหลายแสนว่างั้น เจ้าวาดเขาก็ยังว่าหลวงพ่อเขาก็ได้โอ้โหไอ้นี้ ผมพิเศษขึ้นแดงเต็มองค์เลยนะเพื่อนนะครับนี่เล่าผมฟังเล่าไปด้วยนะเล่าประวัติพระสมเด็จพระระฆัง เดี๋ยวจะหาว่าพรสงฆ์ไม่มีกับเขา ก็มีเหมือนกันแหละจะเล่าให้ฟัง พอหลังจากนั้นมาก็ เอาเสียผมก็ ถ่ายหน้าแล้วก็ถ่ายหลัง สวยนะครับพี่ครับเพื่อนครับน้องครับ มีเวลาก็ให้ดูกันเยอะๆนะพิจารณากันเอา สวยงามจริงนะครับ เล่าเรื่องเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วให้ฟังเนี่ย หลังจากนั้นมาผมก็เลยนวดอาจารย์ โอ้โหเดี๋ยวดูเนื้อแปลกๆสักองค์วันนี้ เขาเรียกเนื้ออะไรไข่นกกระทานะเอาว่ากันไป มีคนอยากได้นะพระองค์เนี้ย พิมพ์เนี้ยนะ ดูเอานะครับนะ สวยงามมากๆเนี่ย ผงพิเศษครับใช้ผงธูปผงดำ พร้อมด้วยผงพิเศษโรยทั้งองค์เก่า ผมก็เลย นวดหลวงพ่ออีกแหละนวดไปนวดมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวดี แกก็หยิบไอ้ส่งไปหยิบสมเด็จวัดระฆังนั้นมาที หลวงพ่อก็ลงแกก็มีญาณพิเศษแกคงจะพิจารณาแล้วมั้ง มันมาดูมันสึกไปต้องหลายปีแล้วมันก็ยังมาดูแลเราอยู่นั่นนะ พอผมไปแล้วพระ ที่ปฏิบัติเช้าเย็นอะไรเขาก็ไม่ยุ่งแล้วเขารู้ว่าเราเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิ ก็ไปบีบไปนวดไปอะไร จนเจ้าวาดที่ เขาก็ได้พระไอ้ดีมาแม่หลวงพ่อได้ พระปิยะเลี่ยมทองคำฝังเพชรโอ้โหหลวงพ่อแต่อยู่ที่ไหนไม่รู้ตอนนี้ละไม่รู้นะเราไม่อยากได้อย่างนั้นเพชรมันแพง เอากันแล้วกันนี่มาจากมาเลเซียเลยขอดูหลวงพ่อเขาบอกว่าหยิบวัดระฆังอยู่ในตลับนั้นนะกล่องนั้นนะเอามานะ องค์ไหนหลวงพ่อ องค์ที่ไอ้ นู่นนะเฒ่าแก่เพชรพลอยที่มันจากเชียงใหม่วันนั้นเองจำได้ไหมเชียงรายเชียงใหม่อะไรที่เองไปเอาพระเชียงแสนให้เขาไปอ่ะขอให้เขาไปแล้วก็เขาให้เองผมจำได้หลวงพ่อ เองไปหยิบองค์นั้นมาเขามีเยอะเจ้าวาดเนี่ย มีบางผู้ผมวัดระฆังเนื้อขาวแก่งสวยๆหลายองค์แต่อีกองค์เนี้ยเองไปเอามาที่มีรองทองนะ ครับหลวงพ่อผมจำได้ ก็ขึ้นไปหยิบมาบนกุฏิขึ้นนอกออกในได้กุฏิก็อยู่ชั้นสองไปหยิบมาให้ดูแหมเราก็ดิ แหมขนลุกเลยอยากได้จับจิตจับใจใช่ปะคนชอบพระจะทำไงได้ เจ้าพระคุณเอ้ยเท่านั้นเองแหละ นวดไปนวดมาอ้าวก็ให้เอง อย่างนั้นหลวงพ่อจะรู้เชีย อย่างเจ้าวาดพระครูโสภณมหารการหลวงพ่อเล็ก เทพเจ้าประตูน้ำพระอินทร์กันแล้วใครมาถึงน้ำประตูน้ำพระอินทร์บอกรู้จักหลวงพ่อเล็กวัดพยอมไหมรู้จักกันหมดอ่ะ หลวงพ่อเล็กพ่อใหญ่วัดพยอมมีสององค์ ประตูวัดพยอมอำเภอบางน้อยนะไม่ใช่วัดพยอมนนทบุรีนะคนละองค์กัน เราบวชอยู่นั่นแหละบ้านผมอยู่นั่นเนี่ยบ้านผมอยู่ปทุมข้ามฝั่งน้ำไปก็ไปอยุธยา คนสองจังหวัดเลยเนี่ยบวชเรียนอยู่ที่นั่นก็ได้ที่สุด ก็ได้มาหลวงพ่อ พอได้มาแล้วกลับใส่ตลับ เงินเนี่ยนะใบนึงมาโรงงานมาอะไร กราบท่านกลาท่านท่านก็กลับท่านบอกเก็บไว้ให้ดีนะ จะขายหรือจะให้ใครบูชาเขารู้อยู่พระเป็นระฆังแท้ ก็ให้เราสบายกันแล้วกันและทำบุญทำสังกุศล นะสงฆ์นะจะได้ เป็น สิริติดเนื้อติดตัวไปนะสงฆ์นะ จะได้ แต่ขายก็ขอให้มีตังค์อ่ะเขาว่างั้นนะจะได้ให้สบายอ่ะ แกรู้ว่าเป็นของหายากวัดระฆัง ก็อย่างจริงๆอะที่เขาใฝ่ฟ้าหาฝันหากันนี่แหละ ไอ้ผมเองก็ เก็บมาจนทุกวันนี้ ที่ว่าเขาตั้งราคาให้ถึง10 ล้าน8 ล้านเมื่อไม่กี่วันเนี่ยตั้งราคาให้8 ล้านผมก็ยังเฉยอยู่ นะ ถ้าไปอยู่กับเศรษฐีไม่ตก50 ล้าน100 ล้านแล้วไม่รู้เนี่ย ผมก็ว่านะ พรสงฆ์มีอยู่องค์หนึ่งเพื่อนครับพี่ครับน้องครับ โอกาสดีจะถ่ายให้ชมกัน จะถ่ายลงใน YouTube ให้ชมกัน ว่าของที่เขาตีราคาให้แล้วมันเป็นอย่างไรอะไรยังไง แต่ฉะนั้นแล้วก็ว่า พระองค์นี้ก็ไม่ใช่ว่า ของผมจะ เกหรือแท้จะอะไรแต่ผมไม่รู้รู้ว่าได้มาจาก เนี่ยหลวงพ่อวัดพยอมสมัยเมื่อผมอายุ22 23 ปี นะตก40 กว่าปีแล้วคนที่ให้มาก็หนึ่งก็คือคนจีนอีกแหละ บอกของกงผมนะเก็บไว้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วขีด10 ปีก็ไม่รู้นะ เขาว่าอย่างนั้นน่ะฉันก็เลยได้มาเนี่ย นี่เรื่องจริงทั้งหมดที่เล่าเนี่ยนะ แต่หลวงพ่อเนี่ย ล่วงลับลงไปแล้วนะหลวงพ่อครูโสพลวิหารการ อดีตเจ้าวาดวัดพยอม เนี่ยมันเป็นความจริงก็เล่าสู่กันฟังฮะ พระสมเด็จวัดระฆังมันเป็นอย่างนั้นแต่เราหลังจากนั้นมาก็อยู่กับเรามาตลอด ก็มาอยู่เดียวมาเปิดร้านค้าอยู่ที่เนี่ย ก็คุยกันไปคุยกันมาอาจารย์เชก็บอกเฮ้ยสงมันมีองค์ว่ะองค์นั้นดีเว้ยเฮ้ย มีคนมาขอ ขณะผมถ่ายรูปแล้วคนยังขอบูชารูปไปแล้วกันนะอ้าว ไม่ได้ขอไม่ใช่ดูพระบอกขอรูปใบพี่สงผมวาดมา100 ใบอ่ะ เนี่ย คนก็เอาไปหมดอ่ะขอรูปเฉยๆขอรูปวัดระฆัง ขอไปดูไปบูชาเนี่ย หลังนั้นก่อนนั้นผมไม่เคยได้พระชุดนี้เลยวางหน้าเลย ผมยังไม่รู้จักด้วย ผมหลังนั้นก็ผมมาอยู่ไทยอเมริกันมาอยู่โรงงานไทยเขาปิดผมมาเปิดร้านค้า ก็มาอยู่กับหลวงพ่อเล็กมรณภาพผมก็มาทำบุญกับหลวงพ่อสมศักดิ์วัดทวีช่วยกันสร้างวัดทวีก็เลยได้พระชุดนี้มาให้ชมกันอีก ผมก็ว่าก็ไม่ต่างกับพระที่ผมมี นะ ราคาหลายสิบล้านไม่ต่างกันเลยสภาพใกล้เคียงกันเนื้อหาสาระ แต่ว่าพระวังหน้านี่จะมีผงเม็ดเขียวเม็ดแดงขึ้นมาเยอะเม็ดขาวเยอะแต่สมเด็จวัดระฆังจริงๆเนี่ย เนื้อเขาจะแก่ง จะมีเม็ดงาอยู่ในตัวนั้นด้วยนะผมสังเกตดู <laughs> ผมส่องไปโอ้ยนี่เม็ดงาก็มีนะ ดอกไม้นี่ สวยงามนะฮะ อันนี้เท็จจริงไม่รู้พอสงมีแต่ใครมาให้5 ล้าน10 ล้านผมยังเฉยอยู่เลยนะ คุยสักบ้างนะไหนๆก็ นะ ผมก็มีได้นะแต่ใครมาให้ผม5 ล้าน10 ล้านผมไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องมาคุยกับผมแล้วครับผมไม่ขาย นะจนฝากผมว่าตายแล้วก็ไปตกอยู่ในมือใครก็ว่าไปเถอะนะ แล้วแต่คนที่มีบุญญาธิการวาสนาดีนะ ขายไปก็ไปสร้างวัดโอ้แต่ไม่แน่นะใครมาให้ถึง10 ล้านเนี่ยอาจจะไปสร้าง สมเด็จโตพรหมรังสีวัดระฆังก็ได้สมเด็จนำจิตนำใจพามา สร้าง หน้าตัก17 เมตรวัดบางหลวงหัวป่าวัดระฆัง2เนี่ยให้ท่านทัก10 ล้าน9 ล้านก็ได้แล้วเหลือไว้ใช้ทักล้านเลี้ยงหมาก็ยังได้ แล้วก็สร้างโบสถ์สร้างอะไรนะ เพราะเราก็ป่านนี้แล้วนะครับใครชมพระวันสงฆ์วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับ คิดเงินให้ได้มากองนะครับอย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้าน ครับพระพ่อพระแม่น้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจ น้ำอะไรก็ไม่เกินน้ำใจนะ น้ำใจ เหมือนยากายสิทธิ์ ผู้ที่มีฤทธิ์เดชเดชาก็คนที่มี ทำสร้างกุศลทางสร้างทานบุญบารมี นะสร้างบุญบารมีให้ทาน ดูแลช่วยเหลือสังคมดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ นะ เขาบอกว่าพระหลวงพ่อจรัญบอกยิ่งให้ยิ่งได้พอสงฆ์ไม่ต้องกลัว เองมีแต่ได้ ได้บุญได้กุศลนะไม่ได้ได้อะไรเขาหรอกเอาก็แล้วหลวงพ่อตายไปจะได้ไปเจอกัน โชคดีนะครับมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ